คู่ที่สอง ปันยิ้มอมรรัตน์ช่างเถียน บายหวานเย็นสามร่องน้ำน้ำเงิน เสียหมื่นโลโม่สามร่องน้ำแดง แม่งใครพิมพ์ให้กูว่าอ่านผิดอ่านถูก มาเขียนเสียหมื่นลงโม
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องจ้อด เฮาดี้ 26 นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่งานแข่งเรือเร็ว
คู่ที่สาม ช่างเอกโมหัวเขียวโอ๊ตตรอช่าง 13 ร่องน้ำน้ำเงิน
ที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้
เจ๊ฟ้าจัดให้บายผู้ตะวันสี่ร่องน้ำแดง
ก็ การแข่งขันก็จะเริ่มขึ้นแล้ว
เขาพูดอะไร
โฆษกเริ่มประกาศประกบคู่การจับฉลากประกบคู่นะครับ
คู่ที่สี่ ซุปเปอร์ปรีชาช่างกุ้งนายกเต่าสองร่องน้ำน้ำเงิน หอมสมบูรณ์สามร่องน้ำแดง คู่ที่ห้า เสียหมื่นโรโม่หนึ่ง ร่องน้ำน้ำเงินนายพรานนักสืบเสียใหม่รักเทศสอจอช่างหนึ่งร่องน้ำแดง
ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่เส้นชัยนะครับระหว่างร่องน้ำแดงกับร่องน้ำน้ำเงินนะครับ ตรงกลางนู้นที่มีเรือจอดอยู่นะครับ
คู่ที่หก สมบูรณ์พรสี่ร่องน้ำน้ำเงิน ซุปเปอร์ปรีชาช่างกุ้งนายกเต่าหนึ่งร่องน้ำแดง คู่ที่เจ็ด เจ๊ฟ้าจัดให้บายภูตะวันหนึ่งร่องน้ำน้ำเงินตกลงภูใช่ไหม โอเค ปันยิ้มอมรรัตน์ช่างเถียนบายหวานเย็นหนึ่งร่องน้ำแดง คู่ที่แปดเสียแฟง KTP นัทช็อปเต้พานุวัฒน์สี่ ร่องน้ำน้ำเงิน ปันยิ้มอมรรัตน์ ช่างเถียนบายหวานเย็นสองร่องน้ำแดง คู่ที่เก้า เกิดน้อยท้ายบางเพลงสองร่องน้ำน้ำเงิน ลูกประดูอะไรวะ เอาลูกประดูบายโฮมพระรามสามหนึ่ง ร่องน้ำแดงไอ้มันพิมพ์ว่าเฮ้ย โอ้ตาย ผมอ่านตามเขาเลยเนี่ย ครับ โอ้ตายคู่ที่10เจ๊ฟ้าจัดให้บายภูตะวันสามร่องน้ำน้ำเงิน ก็เนี่ยเขามาแค่นี้ ครับเดี๋ยวอ่านให้หมดก่อนเดี๋ยวอ่านให้หมดก่อน รอบนี้อาจจะผิดไปบ้างนะฮะขออภัยนะฮะ ร่องน้ำแดงคู่ที่10ทองประเสริฐ แม่เขียนทองประเสริฐเอา บายผู้ช่วยใช้หนึ่งร่องน้ำแดง เอาคู่แรก ไปเข้าขอ คู่ที่สองไม่รอ
เรามองไม่เห็นแล้วนะครับ ตอนนี้คู่แรกออกตัวไปแล้ว น่าจะลองน้ำแดงมาหรือว่าน้ำเงิน สองเข้าไปแล้ว
คู่ที่สอง เสียมือลงโม่สามร่องน้ำแดง เข้าแถวเลยครับ ไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะเอาอีกแล้วเหรอ ตอนลองนี่กลับกันตรงนี้ตอนแข่งไปกลับกันตรงนู้นอีกแล้วเหรอ อะไร ครับพร้อมแล้วพี่ต่อยกมือก็ได้ โอเค อบตนี่ก็ ครับผม ทำงานกันเป็นทีม พร้อมแล้วครับติดเครื่อง
คู่ที่สองลงแล้ว
เอามีเรือใครมา เฮ้ยไปสนามเคลียร์เรือหน่อย เอาปลายทางเขาบอกสนามเคลียร์แล้วไปว่าไง พร้อมแล้วครับ ติดเครื่อง
เลขสองสับเลยนะ สองสับเลย คู่ที่สองร่องน้ำเงินชนะไป นี่น่าจะเป็นการออกตัวผิดนะครับ ออกตัวผิดพลาด
ผู้เมื่อกี้ว่าไง โอเคถือว่าออกไม่เก่งอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวมาดูคู่ที่3กันต่อนะครับ คู่เมื่อกี้ล่องน้ำแดงน่าจะออกตัว ผิดพลาดนะครับ ไปไม่ทันแต่ว่าเห็นยกมือตั้งแต่น้ำหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ากรรมการไม่ตันน้ำแดงก็เลยน่าจะ แพ้ไป
ผู้ต่อไปให้เตรียมตัว ซุปเปอร์ปรีชาช่างกุ้งนายกเต่าสองท่านอยู่ร่องน้ำน้ำเงินนะครับ สมบูรณ์พร3ร่องน้ำแดงเตรียมตัวเลยครับ
มาดูคู่ที่3กันนะครับ ระหว่าง ร่องน้ำเงินกับร่องน้ำแดงอีกแล้ว
พร้อมแล้วติดเครื่อง ครับ
ไป ไป เรียบร้อย ก็เดี๋ยวคู่ที่ 4นะครับ กำลังจะเข้าร่องน้ำ
ผู้ต่อไปเตรียมตัวครับ เสียหมื่นโรโม่หนึ่งล่องน้ำน้ำเงิน นายพรานน้ำจืดเสียใบรักเทพสอจอพัดหนึ่งล่องน้ำแดง เตรียมตัวเลยนะครับ
ขอบคุณเจส้มนะคะ คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ
พี่ต่อ ทางปลายสนามกำลังจะวางทุ่นลูกบอลกลางน้ำเดี๋ยวพี่ดูให้ทีว่ามันกลางคลองหรือยัง ครับ ขวาหน่อย อ้าวชิบหาย
ขอบคุณใจส้มนะคะ
คู่ที่ 4จบไป
อย่างที่แข่งไปเมื่อสักครู่นะครับร่องน้ำน้ำเงินซุปเปอร์สีแขนช่างกุ้งนายกเต่าสองเข้าเส้นชัย ซุปเปอร์ ออกนะครับปลายทางก็วิ่งเริ่มแล้วครับ ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นะครับการทางนักเกมเสียใหม่รามเทพสจช่างหนึ่งเข้าเส้นชัย ผู้ต่อไปเตรียมตัวครับ สมบูรณ์พรสี่ล่องน้ำน้ำเงิน ซุปเปอร์กัมพูชาช่างท่านนายกเผ่าหนึ่งล่องน้ำแดง ไปรอเลยครับยังไม่ดูน้ำมันรอ ครับ น้ำมันหมด พร้อมแล้วติดเครื่อง เรือเล็กตามเลย
เรียบร้อยครับคู่ที่6น่าจะ เสร็จล่องน้ำน้ำเงิน เพราะว่าออกตัวดีมากเลย เรียบร้อย
ทำไมอ่ะ
มาถึงคู่ที่ 9 กันแล้วนะครับ เมื่อเช้าพูดผิดนะครับเราอยู่ตรงจุดสตาร์ทพอดีนะครับ ไปกลับเรือนะครับ
กลางคลองครับเดี๋ยวดูดเป็นน้ำมันกลางรอเลยครับผมจะรอพี่ต่อกลับมาเท่านั้นจะเริ่มปล่อย
ก็นักขับเมื่อกี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับ ส่งโรงพยาบาลแล้ว
กลางคลองพร้อมไหมเอ่ย พี่ต่อพร้อมนะครับ ไปสนามพร้อมไหมครับต้นขาพร้อมแล้ว เครื่องไปเลยครับไปต่อคู่นี้
เข้าเส้นไป ดินไหม ดินไหม ไม่ดินเว้ยแดงแพ้ เรียบร้อย สุดเสียง
เสียหมื่นโรโม่ ร่องน้ำแดงเข้าเส้นชัย
เปลี่ยนลำ แต่ว่าคนขับคนเดิม
ทีมตะวันสองร่องน้ำน้ำเงิน เสียแฟงเคพีทีครับแถบแป้ง
ทีมช่างก็ขี่ไป ปรับไปนะ
ใหญ่พร้อมไหม สองพร้อมเปล่า พร้อมครับปล่อยได้เลยติดเครื่อง
ไปนู่นเลยครับ เรียบร้อย
คู่ต่อไปนะครับคู่ที่3สมบูรณ์พรหนึ่งร่องน้ำน้ำเงิน ของประเสริฐไปผู้ช่วยไทยสองร่องน้ำแดงเข้าแถวเลยครับ ของประเสริฐไปผู้ช่วยไทยสองร่องน้ำแดงเข้าเส้นชัย คู่ต่อไปคู่ที่สี่ นักเอกชาวหัวเขียว สายทางน้ำจืดเสียบายรับเทศสองต่อช่องสามร่องน้ำแดง ขอกราบเรียนเชิญครับท่าน นายพรานน้ำจืดเสียใหม่รังเทพสจช่อง3เข้าเส้นชัย
มาแล้วมาแล้ว
เอาได้
ระวังใบนี่นะ
เสร็จ ไม่เหลือ
คู่ที่17ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นะครับทองประเสริฐไปผู้ช่วยชัย ร่องน้ำน้ำเงินเข้าเส้นชัย และคู่ที่18ไม่มีนะครับคู่ที่19